ลูกเต้าอยากจะไป แต่ถ้ามันอยู่แล้วมันไม่ไปหรอกลูก มันกลัวว่าจะไม่มีโอกาสภาวนา ถ้าไปเรื่อยๆมันจิตมันส่งนอกไปเรื่อยๆมันไปเรื่อยๆนี้มันมันชมไปของโลกไม้ไป จิตมันไม่เข้าสู่ภายใน มันไม่ทุดง มันไม่ทุดงภายในมันทุดงภายนอก จิต มันจะเสื่อมง่ายไม่เหมือนธุดงค์ภายใน ธุดงค์ภายในจิตจะไม่เสื่อมดี ท่องเที่ยวอยู่ในธาตุในขันธ์นี่แหละ ในกายในเวทนาในจิตในธรรม ในอสุภะอสุภังในตับไตไส้พุงนี่ถ้ำนี้เป็นอย่างนี้นี่ตับเป็นอย่างนั้นไตเป็นอย่างนั้นไล่ไป ท่านว่าดูภายในท่องเที่ยวภายในดูถ้ำภายใน หลวงปู่มั่น ที่เพิ่นรู้อรรถรู้ธรรมสามารถมีพละกำลังจิต หรือก็เรียกว่าทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอภิญญาได้เพราะพิจารณาธรรมภายใน แม้หลวงปู่ก็เช่นเดียวกัน ธรรมภายนอก การที่จะเข้าสู่สติปัฏฐานสี่เป็นไปได้ยาก พระอนุรุทธะเถระผู้เลิศด้วยฌานด้วยญาณ ก็เป็นผู้ที่อยู่ในถ้ำภายในอยู่ในสติปัฏฐานสี่ตลอดตลอดไม่ออกจากสติปัฏฐานสี่คือพระอนุรุทธะเถระ มีพระสงฆ์องค์เณรไปถามท่านก็จะบอกว่า กายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานสี่ เป็นทางอันเอกเป็นทางแห่งการทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ เป็นทางที่เดินตรงเข้าสู่เมืองพระนิพพาน เพื่อนไม่ได้บอกอย่างอื่นเลยนี่ลูกเป็นทางอันเอกใครจะแต่งเติมเสริมยังไงก็ตาม หลวงปู่จะอยู่อย่างนี้ตั้งแต่หลวงปู่เป็นพระขาว จิตหลวงปู่ไม่ไม่ได้ออกไปนะลูกนะ จะอยู่อย่างนี้ แต่เวลามันดับทั้งโลกปั๊บนั่นแหละ จิตมันกระเซ็นเราตามมันไม่ทัน มันดับทั้งโลกอยู่ที่ ไอ้เนี่ยอยู่ที่ บ้านเหล่านาดี พัดป่าบ้านเหล่านาดี พอมันดับทั้งโลกปั๊บจิตที่มันขาดจากสมมุติแล้ว ตอนนี้นะลูกมันกระเซ็น สติหลวงปู่ตามไม่ทัน แค่นั้นเองหลวงปู่จึงไม่ทราบเพราะไม่มีครูบาอาจารย์ที่ให้ พอความยึดมั่นถือมั่นมันถอดถอนหมดไงลูก ความรักความอะไรระหว่างพ่อแม่วงศาคณาญาติญาติโกโหติกาหมู่คณะหรืออะไรทุกสิ่งข้าวของเงินทองมันพังไปหมดเมื่อมันดับทั้งโลก พอมันฟื้นฟื้นฟื้นขึ้นมามันสลบไปเลยล่ะพอมันฟื้นขึ้นมาแล้วความรักความอะไรความชังความอะไรไม่มี จิต ที่มันเป็นอิสรภาพครั้งแรกนะหลวงปู่เทศน์เรื่อยๆเหมือนกับ วัวควายที่ถูกล่ามมาเป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี หรือล้านปีปล่อยออกจากคอกครั้งแรกนั่นเป็นอย่างนั้นแหละเมื่อจิตมันขาดจากสมมุติที่เป็นของหยาบๆครั้งแรกเราไม่ทราบนี่ลูกเราตามไม่ทันนี่มันเกิดอัศจรรย์โอ้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็ลิงโลดอยากจะเข้าสู่ป่าสู่เขาต่อไป ทั้งที่ช่วงนั้นมันดับตลอดนะลูกนะเดินจงกรมที่ดับปุ๊บอย่างนั้นสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเดินจงกรมอย่างนั้น ส่วนมากหลวงปู่จิตหลวงปู่จะรวมอยู่ในทางจงกรมมากกว่า เพราะมันสติเต็มที่เพราะจะรู้ตลอดไง ถ้ารวมทางจงกรมไม่เหมือนกันนั่งภาวนานั่งภาวนามันจะออกสอดรู้สอดเห็นออกนอกลู่นอกทางจะมากกว่ามันจะสอดรู้สอดเห็นเห็นคนนั้นเห็นคนนี้เห็น สารพัดสารพือที่มันเป็นนั่น มันสอดรู้สอดเห็นหลวงปู่ว่ามันลำบากจิตผาดโผนมันลำบาก ถ้าไม่มีครูไม่มีบามันจะเป็นวิปลาสแล้วก็หักเข้าเหหันเหจิตเข้ามาสู่ภายใน ไม่ให้มันออกจาก ตัวอสุภะอสุภังดันมันเข้ามาตรงนั้น แต่เวลาจิตที่มันขาดจากสมมุติโลกขั้นหยาบๆนี่เนี่ยลูกมันเอาไม่อยู่ พุ่งทะลุไปเขานั้นน่าจะดีป่านั้นน่าจะดี มันลิงโลดเลยเพราะมันไม่มีการยึดมั่นถือมั่นอีกแล้ว ทั้งที่ทั้งที่ถ้าถ้ามีกูมีบา ท่านจะบอกเลยนะว่านั้นหยุดหยุดมันหยุดมันอย่าหลงสังขาร ถ้ามีกูมีบานะลูกเราไม่ทราบในสมัยนั้น จิตเราจึงไปตกอยู่ภูมิเมืองนา จากเป็นผ้าขาวไล่ไป สองปี สองปีจิตไปตก จากนี้ปีสี่หนึ่งปีสี่สอง ปีสี่สาม ปีสี่สองอยู่ที่ ปีสี่หนึ่งนั่นปีสี่สองอยู่ที่หนองหอย ปีสี่สามอยู่ภูเมืองนะ จิตตกอยู่ภูเมืองนะลูก เกือบพอชีวิตไม่รอดดังที่พวกเราไปดูสถานที่ถึงกับน้ำตาร่วงในปฏิปทาที่ผาดโผนที่โสสุดของหลวงปู่อยู่ที่ภูเมืองนะ ต้องคานที่คานเยี่ยวอยู่นั้นต้องสลบสลายอยู่นั่น โอ้ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะการมีครูมีบานี่ดีที่สุด หลวงปู่พูดตรงๆนะลูกนะ จิตที่เราเผลออกจากคุณงามความดีมีผู้จี้ให้เรา เราจะได้รู้จักเราจะมีสติเราจะได้จะกำราบมัน อันนี้เราไม่รู้เลย พอจิตมันลิงโลดเวลามันขาดจากสมมุติโลกใหม่ๆที่มันเป็นสมมุติหยาบๆนี่เราก็คิดว่าเราพอแล้วมันก็ลิงโลดไปเลย จิตจะรวมอยู่อย่างนั้นทางจงกรมสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหรือยังไงหรือเดินจงกรมมันจะไม่ออกอยู่อย่างนั้น ไม่ออกจาก ไม่ออกจากขันธ์และไม่ออกจากทางจงกรมดับ รูป ทั้งหมดเหลือไว้เวทนา คือถ้ารวมทางจงกรมนี้จะมีสติอยู่มันดับรูปทั้งหมด เหลือไว้แต่เวทนา เวทนาไปรู้อยู่กับจุดจุดหนึ่ง ส่วนมากหลวงปู่ใหญ่รู้อยู่ที่อสุภะ เพิบลง ดับอยู่ที่อสุภะ จิตจะดิ่ง เพ่งแน่วอยู่ที่กระดูกอย่างนั้น เดินย่ำอยู่ในกระดูกของตัวเอง เดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้นในทางจงกรม นี่คือมันดิ่งมาก แต่ช่วงที่มันไม่ดิ่ง มันจะเอาสติปัฏฐานสี่ตัวนั้นเป็นอารมณ์แห่งกรรมฐานตัดคอตัดแขนตัดขาวางเป็นกองกองกองไว้แล้วลอกตับไตไส้พุงวางเป็นกองไว้ดู พิจารณาดูนั่นไหนล่ะเป็นของเราไหนตัวยึดมั่นถือมั่นนี่คือใหม่ๆแต่เวลามัน พร้อมแล้วคือมันรวดเร็วแล้วมันจะดับเพิ่มลงไปมันจะเหลือแต่จี้โครง เดินอยู่ในจี้โครงกลับไปกลับมา นี่คือมันผ่าน สติปัฏฐานสี่ถึงขั้นหยาบๆในช่วงที่มันลอกเนื้อลอกหนังออกมาได้ตัดคอตัดแขนตัดขาแล้วจุดไฟเผาตัวเองเลือดอาบตามทางจงกรมไหลกันอยู่อย่างนั้นมันจะเอาอย่างนี้คือหลวงปู่ไม่ออกจากภาวนา ไม่เหมือนพวกเรานะลูกนะ หลวงปู่จะเอาอะไรสอนพวกเราหลวงปู่ท้อที่จะสอนพวกเรา สู้ดีอยู่ธรรมชาติธรรมดา ให้ลูกได้รับรสชาติแห่งภาวนาเองแต่เป็นกรรมดีของลูกๆก็จะได้รับเองเพราะรู้อยู่เพราะอานิสงส์สร้างมากรรม บุญ บุญกุศลสร้างมายังไม่ถึงกรรมดีสร้างมายังไม่ถึง มรรคยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไม่เป็นมันก็ไม่ไป คอยดูแลลูกเต้าดีกว่าลูกเต้าที่มันหลงไปทางไหนค่อยแยบค่อยอะไรพอได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ปล่อย ออพอได้ก็เป็นบุญของเขาถ้าเอาเขาอยู่ก็เป็นบุญของเขาถ้าเอาเขาไม่อยู่ก็ไปก็ทางโลกมันที่เห็นนั่นแหละเอาไม่ได้ก็ถือเป็นกรรมของสัตว์โลกไม่ได้เข้าไปวุ่นวายนะลูกนะเป็นปกติแต่สำหรับตัวเองนี่โอ้เข็นไม่มีเวลาพักผ่อน นี่จิตจะรวมตลอด โอ้มันใช่ธรรมดานะลูกนะ ตั้งแต่ต้นว่าต้นนั้นมาเอาอยู่อย่างนั้น พอเข้ามามันดักต้นโลกอยู่ที่มันเหล่านาดีก็เอาหนักแล้วลูก เริ่มเลยการสอดรู้สอดเห็นนี่เกินวิสัยของครูบาอาจารย์แล้วเราพยายามดึงมันกลับมาดึงมันกลับมา ดึงพอดึงกลับมาแล้วตอนนี้ไม่พนั่งภาวนา ถือว่าการนั่งภาวนานั้นมัน ยังไงล่ะมันสอดรู้สอดเห็นมันก็ไม่ใช่ทางอีก พอเวลามันออกจากการสอดรู้สอดเห็นแล้วจิตมันก็ยังหวั่นไหวอยู่ มันยัง มีความไม่พึงพอใจคนนั้นคนนี้อยู่ถึงถูกต้องอยู่ความโกรธมันเหลือเพียงยุบยุบยับยับความโลภทิฏฐิมานะเหลือเพียงยุบยับแต่มันก็ยังมีความไม่พึงพอใจคนอยู่ เราสติเต็มที่เต็มฐานดีกว่าให้มันรู้แห่งอาการที่ไม่พึงพอใจและพึงพอใจ นี่การเดินจงกรมเมื่อจิตมันรวมมันจะเป็น เป็นปึกแผ่นแน่นหนามากที่สุดมันจะอยู่ของมันอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลามัน อยู่ในซี่โครงอยู่ในอะไรสักพักมันก็ดับเพิ่มลงไปก็ดับเวทนาตัวที่เป็นรูปร่างหยาบแล้วก็เหลือไว้แต่ผู้รู้อยู่อย่างนั้น แต่ก็รู้ว่าเดินกลับไปกลับมาแค่นั้นนะไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีหญิงไม่มีชายรู้รู้แต่ว่าสุดแล้วก็รู้กลับรู้รู้ นี่หลวงปู่จะอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่เป็นพระขาว อัศจรรย์ในธรรมได้รู้ที่เห็น แต่ไม่มีกูไม่มีบาเวลาที่มันออกมาแล้วมันเลย อยากจะสัญจรต่อไป ภูเขานั้นภูเขานี้คงจะดี เราจะฝากเป็นฝากตายตามฝากเขาเรานอไปองค์เดียว ไม่คิดที่จะกลับมาสู่โลกภายนอกอีกเพราะเหนือมันวุ่นวาย มันมีความรู้สึกว่ามันวุ่นวายเพราะเป็นการภาวนานี้แมงวี่แมงวันอยู่เพราะไม่ทราบไงลูก วุ่นวาย ทั้งที่ไม่ทราบว่าความวุ่นวายมันวุ่นวายอยู่ที่ใจของตัวเองมันไม่ได้เกี่ยวกับอาการภายนอก คิดว่าอาการภายนอกหมายถึงสิ่งที่รู้ที่เห็นด้วยตา ด้วย หูได้ยินหูตาเห็นรูปได้ยินหู ลิ้นสัมผัสกับรสชาติและกายที่สัมผัสสัมพันธ์กับร้อนกับหนาวพวกนี้เป็นเวทนาที่หนักแต่ความจริงมันไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกันเวทนามันเกิดขึ้นที่ใจของตัวเอง ไม่รู้ที่คิดว่าป่านั้นดีเขานั้นดีสถานที่นั้นดีจะหลีกลี่จากฝูงชน ผลสุดท้ายมันไม่ใช่นี่ที่ลูกจะอยู่เขาไหนนะลูกถ้าใจไม่เป็นเปรตเป็นผีมันไม่เกี่ยวลูก เมื่อใจมันไม่เป็นเปรตเป็นผีแล้วมันก็ปกติอยู่ไหนก็เป็นปกติใครจะวุ่นวายเรื่องของคนวุ่นวายนี่เราไม่ได้วุ่นวายกับเขานี่ ไม่วุ่นวายกับเขาทำไมเมื่อเราไปสู้กับเวทนาอยู่ภูเมืองนะเอออยู่ไอ้ภูชีฟ้า กับไอ้ รีสอร์ทของโยมอุทัย แสงแก้วเอาโยมแหม่มแสงแก้ว เราไม่อยากได้ยินเสียงเพลง ก็คนหูไม่หนวกเนาะ เพลงที่มันชอบในสมัยที่กองคาราบาลอยู่เขาไปเปิดเขาไปเล่นกันเพราะมันเป็นรีสอร์ท โอ้ยทนไม่ได้เอาสำลีอุดหูมันก็ได้ยินอยู่ ใจมันฝืนอดฝืนทนมันเด่น สะพายกดสะพายบาตรทั้งที่เท้าเดินไม่ได้มันจะทุลักทุเลลงมาจากภูหนีเสียง เตรียมของนี่นะลูกนะพอได้สติปั๊บอ้าว เสียงก็สักแต่ว่าเสียงมันอยู่ของมันนี่เราไปบ้าอะไร เสียงเขาก็ไม่ได้ว่าบ้านี่เราเราตั้งหากว่าบ้าเราติดสมมุตินี่นา ขึ้นเลย พอรู้มีสติปั๊บเอาเสียงเป็นอารมณ์ เพ่งในเสียงฟังให้มันชัดให้มันลงที่ใจมันอะไรเป็นตัวยึดตัวถือ นี่แหละลูกหลวงปู่จึงรู้รสชาติแห่งเวทนาตัวนี้อยู่ที่ภูชีฟ้า อ๋อมันอยู่ที่ใจเองมันไม่ได้เกี่ยวเธอจะไปภูไหนเขาไหนล่ะซอกเขาไหนล่ะ ใจเธอยึดเธอถือต่างหากมันไม่ได้เกี่ยวกับอาการภายนอก เห็นไหมนะลูกมันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่ใจอย่างเดียวมันไม่อยู่ภายนอก หัวพอรู้ตอนนี้ก็เอาเอาใหม่แล้ว ตอนนี้ปรับสภาพใหม่จากภูชีฟ้าก็ได้เรื่องเลยเรื่องของพวกนี้มันก็อยู่ใน ตัวสัญญาจำได้ไหมรู้ตัวสังขารตัวปรุงตัวแต่ง ถ้าไม่มีสังขารตัวปรุงตัวแต่งถึงจะมีสัญญาจำได้หมายรู้มามันก็ไม่เกิดเหตุ มันจะปกติก็มันอยู่อย่างนั้น เหตุจะไม่มี มหาเหตุมันอยู่ที่นั่น มันอยู่ที่สังขารตัวปรุงตัวแต่ง งั้นเวลาที่พังกันแล้วอยู่ที่ภูเมืองนะ นั่นแหละลูกเอ๋ย จิตไม่วุ่นวายจิตไม่ขัดข้อง เมื่อจิตมันว่างกลางแล้ว มันไม่ทะเยอทะยานอยากภูนั้นลูกภูเขานั้นภูเขานี้อีก เหลือแต่ภูเขาภูเราที่ยังถอดท้องก็อยู่ภายใน ใช่จันนะลูกนะ นี่เห็นหมู่เห็นคณะเป็นก็เกิดความสงสารเราก็เป็นมาก่อน ท่องเที่ยวอยู่อันนี้ภูนั้นดีนะวัดนั้นดีนะอาจารย์องค์นั้นดีนะอย่างนั้นดีนะก็ไม่ดีผลสุดท้ายไปก็ไม่ถูกจริตนิสัยตัวเองเท่ากับมัน อะไรเป็นตัวมหาเหตุก็ใจตัวนั้นเป็นตัวมหาเหตุ ถ้ามันสอนใจของตัวเองได้อยู่ที่ไหนมันก็อยู่อย่างผาสุกเย็นใจ นิสัยใครก็นิสัยมันนิสัยเพื่อนนิสัยเห่ามันก็คนละอย่าง จะไปเอานิสัยเพื่อนมาเป็นอารมณ์แห่งใจไม่เป็นไปได้ไง นิสัยใครนิสัยมันนี่แม้แต่อริยบุคคลชั้นสูงสุดมันก็ไม่สามารถทำลายนิสัยได้ ทำลายได้แต่พวกกิเลสเวทผีในใจเท่านั้นเองแต่นิสัยก็คือนิสัยนี่ ตายแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่เอานิสัยไปเหมือนคนนิพพานนี่ สารีบุตรก็ยังกระโดดข้ามคลองเล่นอยู่พระโมคคัลลาก็ยังห่อเหินเดินฟ้าเล่นอยู่ไปสีภาษาอะไร เออ ดู จริตนิสัยของ พระรุทายีที่ เออนั่นเป็นจริตนิสัยแบบบงบงบองบองทางกามราคะ แต่ผลสุดท้ายก็สามารถบรรลุเป็นอริยบุคคลชั้นสูงสุดได้อยู่ ดูที่ขอผ้าจีวรจากพระนางอุบลวรรณา ผ้าจีวรนี่สวยนะดูที่ นิสัยนี่นิสัยนี้เอาไม่เอาไม่อยู่หรอกลูกนิสัยชอบทางด้านนั้นนิสัยชอบไปจีบทางพูดง่ายๆว่านิสัยเจ้าชู้ รุทายีนี่ เห็นพระอุบลวรรณาพระพระนางอุบลวรรณาก็เป็นพระอรหันต์ ห่อเงินเดือนฟ้าได้อย่างสบาย แต่ว่าพระนางอุบลวรรณา ผ้าจีวรเธอสวยนะ ข้าพเจ้าขอซะว่างั้น รุทายี โอ้ยผ้าจีวรเยอะไปเอาที่ ไอ้กุฏิก็ได้เดี๋ยวก็ให้ไม่นะอยากได้ตัวที่สวมอยู่นี่แหละ โอ้ไม่ละมันมีอยู่ที่ที่ผ้าจีวรอยู่อยู่ที่ไอ้ ที่พักที่อาศัยเยอะอยู่ถ้าขอก็จะให้ รุทายีไม่ยอมพระนางก็เลย เปลื้องผ้าจีวรให้ แล้วก็เหาะกลับที่พัก ดูที่ลูกเจ้าชู้ไหมนะ แล้วทำไมเพื่อนจึงสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้อยู่ เออ ดูที่ อาบัติสังฆาทิเสสใครเป็นผู้ทำมากที่สุดก็มีเพื่อนนั่นแหละ <laughs> แล้วทำไมเพื่อนจึงสามารถบรรลุธรรมชั้นสูงได้เพื่อนเดินเข้าเข้ากรรมอยู่ไง นี่เข้ากรรมอยู่ เพื่อนเป็นผู้ เขาเรียกว่า เป็นผู้สร้างอาบัติ พุทธเจ้าว่าผู้ที่เป็นผู้ที่เริ่มต้น เป็นมหาเหตุนั้นไม่เป็นอาบัติ ก็ตาม แต่ว่ามันยึดในใจของเพื่อนอยู่ นี่พระสูตรหนึ่งนะลูกนะ นี่ก็เลยไปเดินจงกรม ไปเข้ากรรม เข้ากรรมแล้วก็ไปเดินจงกรมอยู่ บรรลุ พอเห็นไส้เดือนมันมุดดินขึ้นมานอนตายต่อหน้าต่อตา พระรุทายีบรรลุธรรม ที่เป็นพระอรหันต์ลูก เดินจงกรม เดินจงกรมใช่จน เท้าแตก คานเรา คานเราหัวเข่าแตก เลือดอาบทางจงกรมคานกลับไปคานกลับมาไส้เดือนมันผุดขึ้นมาจากทางจงกรม พอผุดขึ้นมามันก็มาชักดิ้นชักงอตายต่อหน้าต่อตา นั่นแหละเป็นมหาเหตุให้พระรุทายี ผู้ที่มีจิต ที่หมู่รับไม่ได้ เป็นพระที่เจ้าชู้ เหมือนกับพระที่โง่โง่นี่แหละ อรุณายีเธอทำไมอยู่ที่มืดล่ะ พุทธเจ้า มันก็ไปนั่งตากแดดตากฝนอยู่อย่างนั้นเฉยไม่เข้าสักที เหมือนกับพระพระบองพระโง่นี่แหละ แต่ทำไมเพิ่นจึงสิ้นอาสวะได้อุปนิสัย เมื่อมันทราบถึงอุปนิสัยของสัตว์โลกมันก็ไม่วุ่นวายนี่ลูกเรื่องของใครเรื่องของมันนี่ก็ขอให้อยู่กันด้วยธรรมด้วยวินัยหลวงพ่อนี้ผมได้ว่าอะไร นิสัยของใครของมันแต่ว่าธรรมวินัยนั้นเลิศที่สุดงัดตัวเองเข้าสู่ธรรมสู่วินัยนั้น กิริยาท่าทางมันมันมันแต่งเติมไม่ได้หรอกลูก มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเป็นปกติแต่ว่าธรรมวินัยนั้นต้องเลิศที่สุดต้องเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญของพวกเธอ พวกเธอยืนยันอยู่ได้ ผลสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมชั้นสูง ขณะที่คานอยู่นั่น นี่เป็นพระสูตรหนึ่งลูกอยากดูพากันศึกษารู้หาความรู้เห็นไม่เห็นก็ไม่ทราบละแต่เรามันซิกแซกหน่อยมันไปเห็นพวกนั้นนะ นี่พระพุทธเจ้าเป็นไปเข้าคำนะลูกนะ ถูกต้องอยู่ว่าผู้ที่เป็นผู้ที่ทำบาปนี่พวกพวกนี้จะไม่ เป็นอาบัติพระพุทธเจ้าว่าเอาตัวนี้ก็แล้วไปแล้วก็อย่าทำอีก พวกก็ทำอีก